คุณผู้ชมคะเมื่อถึงเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวนะคะหลายคนมีโปรแกรมการท่องเที่ยวแตกต่างกันไปค่ะน้ำตกเอ่ยภูเขาเอ่ยชายทะเลหรือหลายคนบอกว่าอยากไปตะลุยหิมะนะคะแต่ละที่เราจะพบเจอสภาพอากาศแตกต่างกันไปที่นี่ผิวของเราต้องเตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้างคุยเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้นะครับคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณโดยเฉพาะเลยนะครับผมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังครับโรงพยาบาลผิวหนังอโศกครับแพทย์หญิงปิยดาทิพรังกรครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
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 เรื่องของผิวที่ยกให้ที่นี่เลยนะ
ถูกต้องค่ะสมมติว่าเอาเริ่มต้นเลยเพราะว่าสภาพอากาศมันแตกต่างกันเยอะมากนะ
ขอบคุณค่ะ
อือหือ
คะถ้าคนที่จะต้องไปท้าหนาวกันเลยทีเดียวแล้วหลายคนนี่ผิวแห้งเนาะ
อือหือ
ต้องเตรียมตัวยังไงดีคะ
ค่ะเวลาจะไปเที่ยวนะคะ ก็แบ่งง่ายๆเป็นว่าเราจะเตรียมอะไรไปใช่ไหมคะของใช้เสื้อผ้า
อืม
อือหือ
จะกินอะไรเตรียมตัวแล้วก็จะทาอะไรดีเสื้อผ้าถ้าไปหน้าหนาวก็คงใช้เสื้อผ้าที่เป็นเนื้อแน่นใช่ไหมคะถ้าเกิดไปเที่ยวขนาดหิมะเนี่ยเราจะต้องมีชุดตั้งแต่ข้างในคือพวกเก็บความร้อนพวกรองจอน
อืม ค่ะ อืม
อืม
ที่มันแนบ
ใช่
แนบตัว
ตัวเข้าไปเลย
ค่ะหน้าแล้วเก็บความร้อนได้ดีๆนะคะ
ไปก่อน
สำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนี่ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดใส่พวกขนสัตว์อาจจะคันได้
อือหือ
อ๋อ
ก็แนะนำเป็นคอตตอนเป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจะไปนะคะก่อนไปต้องสวมต้องลองก่อนไม่งั้นโหไปคันเขยอยู่ที่นู่นก็คงลำบาก
ผิวแพ้ด้วยเนาะ
เออจริงนะโดยส่วนมากก็ไปซื้อใหม่เลยดีกว่า
นะคะ ซื้อใหม่
เราไม่เคยลอง
ลองของใหม่
<laughs> อ่าฮะ
ได้โลกใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ
<laughs> ระหว่างที่อยู่ที่นั่น
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เสื้อผ้าละ
แล้วก็จะเป็นเรื่องอะไรอาหาร
เสื้อผ้าแล้วก็อาหารเนี่ยถ้าผิวแห้งมากๆนะคะเราก็ควรทานอาหารที่มีวิตามินอ
ค่ะ
e เยอะๆนิดนึงก็เช่น ถั่วใช่ไหมคะอัลมอนด์
อืม
พวกนี้ก็ได้อัลมอนด์ถั่ว
มันควรจะกินเตรียมไปก่อนไหมครับสมมติว่า
กินเตรียมทุกวันจะได้ผิวจะได้ชุ่มชื่นใช่ไหมคะ
อ๋อ ซึ่งจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในที่ที่หนาวมากๆ
อ๋อ ค่ะ
การกินพวกนี้มันจะทำให้ผิวเรา
ก็
อืม
ชุ่มชื่น
ใช่ค่ะ
รวมถึงน้ำด้วยอย่างนี้ไหมครับ
น้ำด้วยค่ะแต่ว่าบางคนเข้าใจผิดคิดว่า ถ้าผิวแห้งเอาน้ำมาทาเยอะๆแล้วผิวจะชุ่มชื่นนี่ไม่จริงนะคะน้ำจะ
อืม
อืม
ล้างเอาเขาเรียกว่า natural moisturizing factor ซึ่งเป็นไขมันตามธรรมชาติของผิวออก
อีกหนึ่งสาเหตุใช่ไหมที่
อ๋อ
อีกหนึ่งสาเหตุใช่
หลายคนบอกว่าล้างหน้าบ่อยๆแล้วจะยิ่งหน้าแห้งแทนที่จะบอกว่าดีขึ้น
ใช่นี่คือปัจจัยที่เมื่อกี้เราเริ่มกันด้วยอันของกินของทาใช่ไหมคะก่อน
อือฮะ
อืม
ทาเราอาบน้ำเนี่ยจริงๆถ้าหนาวมากอย่าอาบน้ำเลยก็เกินไปหน่อยนะคะก็
อ๋อ
คนไทยไม่ชินเนอะ
เช้าคนไทยไม่ชินค่ะ
แต่ถ้าฝรั่งเขาอาจจะชินอะไรเงี้ย
แต่ไม่แน่นะไปเจออากาศจริงๆอาจจะชินเองก็ได้
เป็นน้ำแต่คนไข้หมออยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ยัง
ค่ะ
เป็น
ไงก็ต้องขอปะ
คนถ้าเป็นคนไทยเนี่ย
ทีหนึ่ง
ยังไงก็ต้องรู้สึกมันไม่สดชื่น
เตือนบอกว่าอย่าอาบน้ำตอนเช้าทุกคนจะบอกทำหน้าแบบผงะมากเลยก็แต่ต้อง
มันเกี่ยวกับน้ำร้อนน้ำอุ่นอย่างนี้ด้วยไหม
เกี่ยวค่ะคือน้ำให้อาบให้น้อยที่สุดอาจจะอาบแค่ตอนเย็นเพราะเราออกไปข้างนอกแล้วเราเปื้อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
อาบก็อาบน้ำเปล่าจริงๆสบู่เนี่ย ถ้าเกิดผิวแห้งมากๆแล้วเราไม่ได้เปื้อนอะไรมากๆในสบู่ก็ให้เลี่ยงหรือว่าใช้แค่ซอกอาบใช้น้อยๆนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะมันจะดึงดูดความชุ่มชื้นของผิวไป
ยิ่งใช้ยิ่งแห้ง ใช่ค่ะเราเพราะว่าสบู่เคยเรียนตอนเรียนเคมียังจำเคมีได้เนาะ
จ
<laughs> เอ๊ะ
ก็เขา
ำได้อยู่ครับ
ก็จะจับเอาพวกไขมันที่ผิวออกไปผิวก็ยิ่งแห้งมากขึ้น
ถึงแม้ว่าสบู่ยี่ห้อนั้นเขาจะโฆษณาแบบชวนเชื่อเยอะแยะมากมายว่าชุ่มชื้นเติมสารให้ความชุ่มชื้นกับผิวก็ไม่ใช่ไหมยังไงก็ตาม
อืม ชุ่มชื้นอย่างนั้นนี้อืม
คือก็อาบให้น้อยที่สุด
ค่ะ
ถ้ามีความชุ่มชื้นก็ดีกว่าที่จะไม่มีแต่ถ้าเกิดสบู่ล้วนๆเลยเนี่ยมันก็จะแห้ง นะคะเสร็จอาบน้ำเสร็จซับให้แห้งก็รีบทาครีมคราวนี้วิธีการทาครีมเนี่ยครีมมันก็จะมีแบบว่า
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนละที่อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมทา
อีกหนึ่งเทคนิค
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะตะกี้เราบอกว่ามีเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอาหาร
ใช่
อาหาร
อันนี้จะเป็นเรื่องของเตรียม
เรื่องของครีมทานี่นะคะเวลาเราผิวคนเราเนี่ยเราก็อยากให้มันชุ่มชื้นแต่ผิวชั้นล่างถึงชั้นบนใช่ไหมคะชั้นล่างเนี่ยเคราตินข้างบนเนี่ยเราก็ต้องทาครีมที่เป็นเนื้อเบาให้มันซึมได้ง่ายก่อนหลังจากนั้นก็ทาทับตัวที่ทาทับอาจจะเป็นพวกปิโตรเลียมเจลลี่หรือว่าเป็นน้ำมันก็ได้แต่ทาบางๆเทคนิคคือทุกคนจะชอบแบบว่าควักขึ้นมาโปะจะได้
ค่ะ อ๋อ จะไม่ได้หนาๆชุ่มชื้นชุ่มชื้น
แล้วก็เหนอะเสื้อเปื้อนนั้นคงวิธีการนะคะที่หมอ
จริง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 
อ่า
จะบอกคนไข้เสมอคือควักขึ้นมานิดนึงนะคะถูกับมือ ให้มันเป็นฟิล์มบางๆแล้วก็ลูบทับ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในมือเราจะมีความ
ครีมอีกชั้นหนึ่ง มือเรามีความอุ่นนะคะเราลูบไปเนี้ยจะลองสังเกตสิมันจะเร็วๆนิดนึงแล้วเราก็เหมือนเป็นตัว
อ๋อ
แลกเกอร์ทาทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เอาแลกเกอร์มาทาทับนะคะ
อ๋ออ่า
หมายถึงปิโตรเลียมเจ
คือให้
ปิโตรเลียมเจ
ลทาทับ
เทคนิคนึกภาพแบ่บนั้น
ลลี
อืมใกล้
อ๋อ
คล้าย
ตัวครีมตอนแรกที่ลงไปมันก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
moisture เพื่อทำให้ผิวชุ่มชื้น
ใช่ ชุ่มชื้น
อืม
แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนประการอีกหนึ่งอันการ
ใช่
ความชุ่มชื้นมันออกไป
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเออดีเนอะแล้วก็ไม่เหนอะด้วยใช่ไหมคะถ้าแบบ
อ๋อเออเป็นเทคนิคที่หลายคนไม่ทราบ
ก็ไม่เหนอะค่ะแต่ไม่ใช่ว่าควักมาแล้วถูไปเลยเนี่ยจะสั่งทุกคนจะบอกหูไม่ไหวมันเหนอะเกินไป
จะเหนอะน้อยหน่อย อืม แล้วอย่างนี้ไอ้ปิโตรเลียมเจลมันจะไปอุดพวกถ้าหน้าแห้งเอาไปทาที่หน้าได้ไหม
ทาได้ค่ะทาได้ทาบางๆ
แล้วมันจะไม่เป็นอุดตันหน้าเป็น
ตัวปิโตรเลียมเจลลี่ถ้าเป็น synthetic เป็น pure ปิโตรเลียมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ไม่ก่อสิวไม่ค่อยก่อผื่นจริงๆมันค่อนข้าง inert แต่ปัญหาคือมันจะเหนอะนิดนึงก็ใช้อย่างที่หมอบอกอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือเวลาไปเที่ยว
อืม
เล่นหิมะ
ค่ะ
ทุกคนจะคิดว่าหนาวแล้ว
ไปที่อากาศเย็นอะไรเงี้ย
ค่ะหนาวแล้วไม่ดำจริงๆไม่ใช่
หนาวแต่ไม่ดำเออเออจริง
UV กับดำนี่คนละเรื่องยิ่งไปเล่นสกีบางคน
มันยิ่งขาวยิ่งสะท้อนเยอะนะ
ถูกต้องยิ่งดำเลยค่ะทุกคนก็บอก
อ่าฮะ
โอ้
มาแล้ว sunburn มาเลยรอบกรอบแว่นตา
ครับอ๋อลืมไปแบบว่ามันก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ทาพวกกันแดดไม่ได้ใช้กำลังสูงสูงอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วหนาวนะคะต้องตากแดดค่ะ
หนาวหนาวอ๋อ
อ๋ออ๋อจริงจริง
หนาว
เออ
จริงจริง
แล้วตากแดดดำปีใช่ก็ต้อง
เออใช่มันอุ่นไงมันอุ่นมันอุ่นอ่า
เทคนิคที่ตะกี้คุณหมอบอกเนี่ยย้อนกลับไปนิดหนึ่งคนผิว
ระวัง
อืม
แห้งผิวมันผิวผสมใช้ได้เหมือนกันไหมครับ
ค่ะ
วิธีการเลือกหรือ
ถ้า ไปหนาวขนาดนั้นถ้าขนาดหิมะนี่นะคะศูนย์ติดลบเนี่ยใช้ได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
คือการหลั่งน้ำมันบนใบหน้ามันขึ้นกับความร้อนด้วย
อืม
อากาศด้วยช่วงนั้นหนาวกันหมดอะค่ะแห้งกันหมดนะคะ
อือฮึ
อืม
ก็ควรจะปกป้องผิวแล้วก็อย่าลืมเรื่องถุงมือถุงเท้าเพราะว่าเวลาเราไปหิมะเนี่ยมันจะมีเรื่องของพวก frostbite ก็คือน้ำแข็งกัดเป็นแผลที่มือไปมือไปเท้าได้ก็ต้องให้อุ่นไว้
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะไปมือไปเท้า
อืม
ต้องพกไปด้วยเนาะ
เด็กๆก็ใส่
เอีย
เออ
earmuff อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากที่ปิดหูไว้
เออบางทีมันหนาวหูแทบจะหลุดเลยนะใช้คำนี้นะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็หาผ้าพันคอสวยๆพื้นใหญ่ๆปิดครึ่งหน้าอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราหายใจจะได้อุ่นจมูกบังฝ้าเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นฝ้า
<laughs> ค่ะ อืม เออ เอาอย่างนี้เราก็ทาครีมกันแดดไว้ก็สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ทาครีมกันแดดแล้วก็อันนี้บังเอาอันนี้บังด้วยนะคะอันนี้เพราะหิมะเนี่ยมัน
แต่คุณหมอ
แสงสะท้อนเยอะ
พูดอย่างนี้ปุ๊บนึกถึงไปชายหาดไปไหนนะไปถ่ายชายพวกทะเลทราย
ไปทะเล
<laughs>
ปิดอย่างนั้น
ขั้นต่อไปทะเลทรายใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่าฮะ
ทะเลทรายเนี่ยก็อาจจะตรงกันข้ามแต่ว่าทะเลทรายปัญหาคือผิวจะสูญเสียน้ำเยอะ
อือฮึ
ของกินก็อย่าลืมดื่มน้ำไว้เยอะๆนะคะทานอาหารไม่ครบหมู่พักผ่อนให้เพียงพอ
อือฮึ
เสื้อผ้าเนี่ยก็ควรจริงๆแล้วต้องเป็นเสื้อผ้าที่ ระบายอากาศระบายความร้อนระบายน้ำ
อือหือ
อืม
ได้ดีบางคนจะงงว่าอ้าวตกลงใช่เสียน้ำหรือจะไม่ให้เสียน้
อือหือ
<laughs> มันสูญเสียน้ำได้เยอะต้องระวัง
ำไปทะเลทรายต้องให้ร่างกายระบายน้ำได้ดีเพราะเราจะต้องลดความร้อนไม่งั้นเราจะเป็น
แต่เราต้องอย่าลืมเติมเข้าไป
ถูกต้องค่ะก็คือไม่งั้นจะ
อ๋อ
อืม
เป็น heat stroke ไม่งั้นจะเสียชีวิตจากอุณหภูมิในร่างกายที่สูงสูงเกินไปได้
อืมมันค้างอยู่ข้างใน
อือหือ
ใช่ค่ะก็คือใช้ผ้าฝ้ายเนื้อแน่นถ้าถามว่าสีอะไรที่กันแดดกัน
ใช่ไหม
UV ได้ดีคือสีเข้ม
อือหือ
แต่สีเข้มที่กัน UV ได้ดีแต่ว่าปัญหาคือถ้าเดินกลางทะเลทรายมันจะ
ดูดมากนะ
ค่ะ
ดูดความร้อน้
โอ
งั้นก็อ่ะผ้าเนื้อแน่นสีขาวก็ได้สะท้อนแสงออกไปอย่าลืมแว่นกันแดด
อืม
นะคะครีมก็ทาครีมเบาๆเนื้อเบาๆก็พอ
อืม
มี SPF แบบที่เหมาะควรไหมครับถ้าเราไปเจอแบบแดดเยอะๆมาก
ถ้าแดดขนาดนั้นก็สัก 30 ขึ้นแล้วก็ PA ที่กัน UVA นะคะ SPF นี่จะกัน UVB กันแสบร้อนและไม่แดดก็สัก
ๆอือหือ
30 ขึ้น
เราต้องเติมบ่อยๆไหมฮะ
อืม
ถ้าไปทะเลเนี่ย ก็ถ้าเกิดเขามีกันน้ำเนี่ยอาจจะได้ 6 ชั่วโมง ไม่กันน้ำอาจจะสัก
อือหือ
2 ชั่วโมงทาซ้ำนะคะ
อืมครับผมนะครับย้อนกลับไปนิดนึงคราวนี้ในแง่ของการกินคิดว่าหลายๆคนน่าจะเตรียมการจะไปหิมะจะไปที่อากาศเย็นๆเขาต้องควรจะกินอะไรพวกแบบเสริมเข้าไปในร่างกายให้ความชุ่มชื้นไหมครับพวกแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
เสริมก็
เออ
evening primrose หรือ
กินอีได้อันนี้ก็ดีค่ะพวกน้ำมันปลากินปลาทะเลน้ำลึกกิน ถั่วเหลืองกินผลไม้ฝรั่ง
อ๋อจริงๆอาจจะไม่ใช่เฉพาะแบบวิตามินที่มาในรูปแคปซูลเป็นพวกผลไม้สดอย่างนี้ก็ได้
นะคะ ไม่พวกยา ผลไม้สดแต่ผลไม้สดคงต้องกินเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าถ้าถามว่าเราคือวิธีปริมา
อืม ค่ะ
อืม
ณของผลไม้ถ้าเกิดเราจะกินให้ได้ปริมาณที่สูงเนี่ยมันคงต้องกินกันเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ งั้นต้องกินประจำ
วิตามินใช่ค่ะกินต่อเนื่องถ้าช่วงไหนจะมีอะไรพิเศษก็อาจจะทานวิตามินเสริมเข้าไป
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้อาหารการกินแบบนี้เหมือนที่ไปทะเลทรายไหมคะ
อืม
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าพวกผลไม้
วิตามิน
ในพวกนี้จะมี ACE เป็น antioxidant
ค่ะ
ใช่ไหมคะลดอนุมูลอิสระไปทะเลทรายเราก็เจอแดดเยอะ UV แรงเราก็จะเจอพวกอนุมูลอิสระเยอะเหมือนกัน
อ๋อมันก็ช่วยเหมือนกัน
ครับผมนะครับเย็นๆไปละ
ช่วยค่ะ
ร้อนๆไปละถ้าสมมติไปเปียกๆนะครับหลาย
อืม
เปียกๆแฉะๆ
คนแบบว่าเออล่องแก่งอย่างเงี้ยแบบว่าไปเที่ยวอะไรที่มันเป็นแบบเปียก
<laughs> อืม
เปียกน้ำเยอะๆใช่ไหมคะก็คงจะต้องเรื่องของสวมใส่เสื้อผ้าก็ต้อง
น้ำ อ่าฮะ
ค่ะ
แบบว่าอย่าหนักผ้าเนื้อเบาแต่ว่าอาจจะคลุมแขนคลุมขาเพราะว่าเราก็
อือหือ
อืม
ต้องกันสัตว์มีพิษใช่ไหมคะกันของที่มาขูดขีดที่
อืม
อือหือ
ร่างกายแต่ว่าเสื้อผ้าก็ต้องรัดกุม
อือหือ
นะคะของที่ทาก็คงไม่มีอะไรพิเศษแต่คงต้องยาฆ่าเชื้อสบู่อันนี้ต้องเอาไปเพราะว่าเลอะ
เออ
อันนี้เลอะอันนี้คงต้องใช้นะคะแล้วก็ของที่ทาก็คืออาจจะเน้นพวกยากันยุง
ต้องข้ามอืม อืม
ยาทาแก้คันใช่ไหมคะยากินอาจจะมีแอนตี้ฮิสตามีนที่ลดอาการคันแต่ถ้าเกิด
อือหือ
อืม
คนคนนั้นเนี่ยเขามีอาการเช่นเป็นพวกที่แพ้อย่างรุนแรงเช่นบางคนยุงแมลงกัดมดกัดแล้วก็แบบ
เผลอขึ้นมาเยอะอืม
จับหืดเลยเงี้ยเป็นลมพิษรุนแรงเขาอาจจะต้องมีแอนตี้ฮิสตามีนมีตัวยาฉีดที่บางคน
อืมอืมอืม ซึ่งโดยส่วนมากพวกนี้มันจะเป็นเหมือนโรคประจำตัวที่เขาจะพอรู้ไหมครับมันไม่ใช่
ใช่เขา
อืม
ไปถึงปุ๊บเห็นแล้วจะเป็น
ก็จะพอรู้ใช่ค่ะแต่ต้องเตรียมเพราะว่าไปขนาดที่แบบว่า หนักขนาดนั้นเนี่ยเราคง
แล้วมันก็อยู่ในที่ที่แบบว่าจะมาเจอแบบคุณหมอมาเจอยาอะไรเงี้ยจะค่อนข้างลำบาก
มัน อันตรายมันจะหายาก ใช่ก็อย่าลืมยาพวกนี้ด้วยนะคะ
อืม
อืมค่ะมีข้อที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะสำหรับคนที่แพ้แล้วแบบเขาไปกินยาพวกแก้แพ้อย่างเงี้ย
ยาแก้แพ้ก็ระวังถ้าขับรถเองนี่ต้องระวังต้องเลือกแบบไม่ง่วงนะคะ
อือฮึ
ถ้าเกิดไม่ได้ขับรถเองเนี่ยแล้วไปกินคู่กับพวกยากดสมองกินเหล้ากินยาอื่นเนี่ยที่ง่วงๆกินแล้วง่วงๆกินยานอนหลับพวกนี้ก็ต้องระวัง
อ๋อ
อืม
นะคะก็ให้ใช้ตามใบสั่งแพทย์หรือว่าปรึกษาคุณเภสัช
อืม
ครับผมนะครับเป็นการเตรียมการไว้ล่วงหน้าปิดท้ายคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมครับช่วงนี้หลายคนบอกว่าถึงแม้ว่าจะเรียกว่าหน้าหนาวไม่ค่อยหนาวมากแล้ว
ค่ะคุณหมอเคย อืม <laughs>
<laughs> เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับเขาจะดูแลตัวเองผิวยังไงให้แบบชุ่มชื้นดูแลตัวเองอย่างดีฝากปิดท้าย
เดี๋ยวฝนตกอืม
ค่ะปิดท้ายก็คงจะต้องดูแลทุกอย่างนะคะตั้งแต่ การพักผ่อนนอนหลับ
อืม
ทานอาหารนะคะแล้วผิวเนี่ยหน้าหนาวก็อย่าฟอกสบู่เยอะอย่าอาบน้ำมากอย่าขัดตัวบางคนสครับเห็นผิวแห้งๆเป็นขุยแล้วจะชอบสครับแล้วยิ่งแย่นะคะผิวจะยิ่งแห้งมากขึ้น
ครับผมทั้งหน้าด้วยใช่ไหมทั้งหน้านะ
อ๋อ
ทั้งตัวค่ะถ้าผิวแห้งมาก
ตัว อืม
อืม
เห็นผิวเป็นขุยเป็นอะไรเงี้ยอย่าแกะ
อย่าเอาออกอืม
อย่าแกะอย่าแคะอย่าเกา
อืม
อย่าทำอย่างนั้น
ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ครับผมนะครับก็คือทำให้ครบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวช่วงไหนยังไงถ้าเราป้องกันตัวเองและดูแลตัวเองมาโดยดีตลอดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเตรียมเพิ่มอีกนิดเดียวเท่านั้นครับผมขอบพระคุณครับคุณหมอ
ถูกต้อง ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มีแผนเดินทางไปที่ไหนหรือเปล่าคะถ้ามีอย่าลืมนำคำแนะนำที่คุณหมอแนะนำไว้ไปใช้ด้วยนะคะตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสุขภาพดีกันต่อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ